เผ่าประธาน
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสวับเผ่าประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับการร้องทุกข์จากนายบังเอิญ พึ่งโพทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองและประชาชนในพื้นที่ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาจุดกลับรถแยกวังยางตะแบกโพรงระหว่างทางหลวงหมายเลขสี่กมสามหกสอง จุดสี่กมสามหกสองจุดห้า ตัดกับทางหลวงท้องถิ่นสายวังยางตะแบกโพงน้ำตกขาอ่อนหมู่ที่สี่ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นเขตชุมชนเป็นเส้นทางท่องเที่ยวโบสถ์ไม้ตาลและน้ำตกขาอ่อนซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ว่ามีการใช้รถใช้ถนนหนาแน่นมากและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเฉลี่ยเดือนละประมาณ สองถึงสี่ ครั้ง สร้างความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนมีความเสี่ยงในการเดินทางอย่างยิ่งซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมานานกว่าสิบปี สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหากระผมจึงขอเรียนผ่านท่านประธานสภาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาสั่งการส่วนงานที่กำกับดูแลได้ดำเนินการสำรวจตรวจสอบและจัดทำโครงการก่อสร้างทางข้ามจุดรถ ทางหลวงหมายเลขสี่ ตัดกับทางหลวงท้องถิ่นสายวังยางตะแบกโพงเพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนต่อไปครับขอขอบคุณมากครับ
ครับคุณปฏิพัฒน์สัน